อ่ามาครับอ่าที่ดินแปลงเล็กอ่าสำหรับท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กเอ่อเดินทางไม่ไกลจากเชียงใหม่ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยวันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายทำคลิปนะฮะผมอยู่เขตรอยต่ออ่าระหว่างเชียงใหม่กับลำพูนเลย แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะฮะทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด ตารางวา ก็เดินทางเข้าเชียงใหม่ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเองนะแล้วก็แปลงที่ดินอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีต อ่าเนื้อที่ทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด ตารางวาเนี่ยนะที่เห็นเนี่ยนะฮะทั้งหมดเลย สวย ว้าวว้าวว้าววิว อ่างเก็บน้ำแม่วังซ่านครับผม อ่าตรงนี้เลยกลายเป็นอันซีนไปเลยเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าน้ำมันท่วม สวัสดีทุกท่านครับผมโอ้โหอากาศ ดูดิครับด้านบนฝนตกแน่ๆเลย เอ่อวันนี้ผมได้มีโอกาสมาทำคลิปเนี่ยนะฮะ ก็เป็นที่ดินเปล่าเนาะแล้วด้านหน้าเนี่ยจะเป็นวัดเชตวันนะเนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะฮะถ้าผมดูจาก Google ถ้าไม่ผิดนะฮะด้านหน้าเนี่ยเป็นวัดนะฮะเพราะว่าผมมาอีกเส้นหนึ่งเอ่อจากถนนซูเปอร์ไฮเวย์วิ่งเข้ามาที่ดินแปลงนี้เนี่ยฮะก็น่าจะประมาณสองกิโล ก็เป็นที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินไว้ปลูกบ้านเนี่ยโหแนะนำเลยเนื้อที่ทั้งหมดสองร้อยสิบเอ็ดตารางวานะก็สามารถปลูกบ้านแล้วก็สร้างบ้านได้เลยแล้วก็ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย เอ่อยี่สิบแปดกิโลเองนะก็เดินทางไม่ไกลครับผมคือมันเป็นเขตรอยต่อนะ อ่าแล้วก็แนวเขตที่ดินเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยจะมีแนวรั้วเนี่ยนะฮะ เอ่อเนื้อที่ทั้งหมดสองร้อยสิบเอ็ดตารางวาส่วนทางเข้าเนี่ยนะฮะ เจ้าของทรัพย์เนี่ยแจ้งผมว่าเขาลงทุนไปแสนกว่าเลยนะที่เป็นทางเข้าส่วนตรงนี้จะเป็นคลองระบายน้ำอ่าเป็นของเทศบาลนะฮะเอ่อถ้าเป็นตามหลักศาสตร์ของจีนแล้วเนี่ยเอ่อที่ดินที่ด้านหน้าเนี่ยติดกับแม่น้ำลำคลองเนี่ยเอ่อนั่นย่อมหมายความว่าการเงินหมุนเวียนดีนะฮะแต่ถ้าเกิดที่ดินด้านหลังเป็นภูเขานั่นหมายถึงว่าความมั่นคงนะฮะแล้วก็ในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ ชื่อหมู่บ้านป่าเศร้านะฮะมีเพื่อนบ้านนะฮะไม่เปี่ยวส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นถังอ่าถังเก็บกักน้ำเนาะอันนี้บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านโมเดิร์นเนี่ยห้าหกหลังเนี่ยนะฮะแล้วก็แปลงที่ดินของเราขวามือนี่เลยฮะก็มีบริเวณแนวรั้วเนี่ยนะฮะที่เป็นกำแพงปูนเนี่ยชัดเจนเลย อาสามารถปลูกสร้างบ้านได้เลยเหลือเนื้อที่ไว้ปลูกพืชปลูกผักนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคเนาะส่วนซ้ายมืออ่าด้านนี้ก็จะเป็นสวนลำไยทั้งหมดเลยเห็นไหมส่วนถนนทางเข้าแปลงที่ดินเป็นถนนคอนกรีตความกว้างนะฮะห้าเมตรครับผมโอ้สวยเลยเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่นำเหนอนะฮะเออราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นนะฮะนี่สวยๆอีกแปลงเห็นไหม เออที่ดินที่ด้านหน้าติดแม่น้ำเนี่ยยอมรับว่าหายากนะหายากมากแต่ที่ดินที่ด้านหลังติดภูเขาเนี่ยพอหาได้อยู่นะ เนี่ยอันนี้จะเป็นคลองชลประทานเนาะอ่าเป็นคลองระบายน้ำในส่วนของเทศบาลนะที่ผมสอบถามจากเจ้าของทรัพย์เนี่ยนะฮะ นี่แล้วก็เจ้าของทรัพย์เนี่ยทำทางเข้าดูดิโอ้โห ก็คือสามารถเอารถเข้าออกได้เลยสะดวกสบายด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือไม่แออัดด้วยนะฮะเนี่ยฮะดูดิเพิ่งจะทำเองนะ ทางเข้าเนี่ยเอ่อรู้สึกหมดไปแสนกว่าบาทเนี่ยนะฮะเห็นไหม ปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อคลองระบายน้ำส่วนแปลงที่ดินด้านในทั้งหมดนี่เลยเห็นไหมโอ้โหสองร้อยยี่สองร้อยสิบเอ็ดตารางวาเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดด้านหลังก็จะเป็นกำแพง เห็นไหมฮะส่วนด้านหน้าตรงนู้นจะเป็นบ้านโมเดิร์นทั้งหมดเลยประมาณ ห้าหก หลังเห็นไหมอ่าส่วนความกว้างของแปลงที่ดินอ่าเมื่อกี้นี่ผมลองวัดดูแล้วนะฮะความกว้างจากกำแพงตรงนู้นนะที่มีเพื่อนบ้านเนี่ยนะจากกำแพงตรงนั้นเลยยาวมานี่เลยปึ๊บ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 ผ่านหน้าทางเข้าเนี่ยปึ๊บแล้วก็มาถึงตรงกอไผ่เนี่ยนะฮะความกว้างสี่สิบแปดเมตรนะฮะ นี่ ส่วนความลึกอ่ารูปแปลงที่ดินนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะเอาความลึกตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะกว้างกว่าความลึกด้านเนี้ยนะฮะยี่สิบสามเมตรเนี่ยนะฮะฝั่งเนี้ยที่มีกำแพงเนี่ยผมนับล็อกเลยเออล็อกนึงเนี่ยมันมัน สองจุดสอง เมตรเนาะแล้วก็นับล็อกเลยนับล็อกเสร็จแล้วคูณเลย อ่าเนี่ยนะฮะ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนที่ที่แคบที่สุดก็น่าจะสิบกว่าเมตรเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยนะฮะที่มีกอไผ่แล้วก็ยาวไปเลยเนี่ยลึกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นรั้วลวดหนามเนี่ยนะฮะประมาณสิบกว่าเมตร อ่ารูปแปลงที่ดินนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะ ก็โฉนดเนี่ยเจ้าของทรัพย์ได้ส่งโฉนดผมมาแล้วอ่าทีนี้เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ในส่วนของคลิปเนาะอ่าแล้วถามว่าหน้าแปลงที่ดินหันไปทางทิศไหนอ่าถ้าเกิดเราเอ่อหันหน้ามาตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นถนนเนาะ เอ่อ แปลงที่ดินหันหน้ามาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะก็ถือว่าเป็นทิศที่ดีอีกทิศหนึ่งเลย เนี่ยนะฮะแล้วด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสวนลำไยทั้งหมดเลยเห็นไหมครับโอ้โหอากาศดีมากเลยแล้วเดินทางเข้าเมืองเชียงใหม่ไม่ไกลด้วย เอ่อเนี่ยนะฮะก็สำหรับเอ่อเพื่อนๆพี่ๆหรือท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินเอ่อแปลงเล็กไว้ปลูกบ้านเนี่ยแนะนำเลยเออตรงนี้มันจะเป็นเขตรอยต่อระหว่างลำพูนกับเชียงใหม่นะฮะอ่าเดินทางเข้าเชียงใหม่เออยี่สิบแปดกิโลเอง เนี่ยครับไม่ไกล ส่วนแมคโครลำพูนเนี่ยเจ็ดกิโลเองนะฮะแล้วก็ไปเฮือสาพัฒน์สิบสี่กิโลเนาะแล้วก็โรงพยาบาลลำพูนเจ็ดกิโลโรงพยาบาลปิ้นสิบกิโลและสถานีตำรวจสิบสองกิโล นี่เป็นเพื่อนบ้านด้านนี้นะฮะนี่แล้วดูแปลงที่ดินนู่น ยาวไปนู่นเลยเห็นไหมโอ้โห เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะเห็นไหมมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวตรงนี้จะเป็นเอ่อหน้าแปลงที่ดินเห็นไหมฮะ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนพี่ๆที่มีความสนใจนะฮะเรียนเชิญอ่าเพราะว่าผมเองผมก็ทำงานแข่งกับเวลาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดินฟ้าอากาศไว้ใจไม่ได้ครับตอนเช้าบางทีมีแดดตอนบ่ายเนี่ยโอ้โห ฝนมาแล้วเนี่ยนะฮะอ่าโอเคนะส่วนการเดินทางต้องขอขอบคุณสารปรับปรุงดิน My Power Green Plus นะฮะแล้วผลิตภัณฑ์อื่นๆก็สามารถยกหูโทรสอบถามจากพี่ประกิตได้เลยพี่ประกิตเป็นเซลล์ขายปุ๋ยนะฮะไม่ใช่เป็นเซลล์ขายบ้านขายที่ดินนะฮะถ้าเกิดว่าต้องการที่ดินและบ้านเนี่ยต้องติดต่อผมเลยโดยตรงแล้วราคาผมขายเนี่ยราคาของเจ้าของทรัพย์ทั้งหมดนะฮะขอให้ท่านผู้ชม ไว้ใจได้ ผมอาศัยกินแค่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของแปลงที่ดินสักหน่อยไหมครับ เนี่ยเจ้าของทำไปแสนกว่า เห็นบอกว่าประมาณแสนสามแสนสี่เนี่ยนะฮะ เนี่ยยังใหม่อยู่เลยเห็นไหม เนี่ยแปลงที่ดิน ตรงนี้เดิมเนี่ยมันจะเป็นสวนลำไยที่ผมสอบถามจากเจ้าของทรัพย์นะ เนี่ยเป็นสวนลำไย อ่า แล้วทีเนี้ยก็เอ่อด้วยเนื่องจากว่าเนื้อที่มันมีเพียงแค่น้อยนิด อ่า ก็เลยตัดลำไยไปแล้วก็มาแจ้งขายเนี่ยนะฮะ ก็เหมาะที่จะปลูกบ้านเลย เนี่ยนะฮะ ก็แนวเขตเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เลยเห็นไหมเห็นเสาปูนไหมฮะ นี่เสาปูนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นรั้วลวดหนามเนี่ยยาวไปเลย แล้วด้านนู้นจะเป็นกำแพง แล้วก็ยาวไปนู่นเลยฮะ ไปสุดกำแพงอีกกำแพงหนึ่งเลย ยาวมานี่เลยฮะ เห็นไหม ก็สวยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าชมจากภาพมุมสูงเนี่ย มันก็จะชัดเจนเลย เนี่ยนะฮะ อ่า โอเคนะครับผม สวัสดีครับผม ก่อนปิดคลิปฮะ ช่วงนี้ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ